ครับเดี๋ยวจะพาไปดู ดอกไม้ เยอะ เนี่ยดูครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนี่ดูบรรยากาศต้นดอกไม้ ข้างทางรอบ นี่สวนดอกไม้เลย เนี่ยหน้าโรงพักนะครับ หน้าโรงพักเวียงเก่า บรรยากาศ อันนี้ก็มีหมอกนะ นี่คือสวนดอกไม้นะครับ สวนดอกไม้เนี่ยอำเภอ นะที่ว่าการ แล้วก็ที่นี่คือสถานีตำรวจภูธร อำเภอเวียงเก่า มาจะพาดูดอกไม้ครับ ดอกไม้สวยๆงามเนี่ย สวนดอกไม้นะครับ <laughs> สวนดอกไม้สวนดอกไม้นี่เห็นไหม เดินผ่านไปก็มีแต่สวนดอกไม้นั่นเลยครับเนี่ย ดูเลยครับนะ เห็นไหม ครับ เนี่ยสวนดอกไม้ครับ นะครับ สวนดอกไม้ทั้งนั้นเลย บรรยากาศ วันนี้มีหมอกครับว่ามีหมอกอยู่ ครับ หมอก